รายชื่อของ Baby Doge นะครับ ได้มาปรากฏเรียบร้อยแล้ว และกระดาน ต่อต่อต่อ และก็ต่อไป และกระดานที่คนเก็งมากที่สุด นั่นก็คือกระดาน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ COIN NEW MOON
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเรื่องของ Baby Doge ด้วยกันนะครับ Baby Doge ก็ดูเหมือนข่าวเนี่ยมีการเขียนอย่างมาเป็นทางการแล้วนะครับ คือแหล่งข่าวจากผมอะหมายถึง แหล่งข่าวที่ผมเอามาทำทุกวันเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นสายของวานละกันนะครับ วานจะคิดยังไง ฉะนั้น Baby Doge เนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ที่จะเข้ากระดานหลายกระดานเลยนะครับ วางแผนขั้นตอนต่อไป และจากกระดานไหนสุดท้ายแล้วไปจบที่กระดานไหน เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวข่าวด้วยกัน เดี๋ยวเราวิเคราะห์หลังคลิปนี้ด้วยกันด้วยนะครับ เรามารับชมตัวข่าวด้วยกันนะครับ เนื่องจาก รายชื่อเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในบอร์ดรายชื่อต่างๆ ก็เริ่มที่จะมีการเรียกร้องบรรดาสาวกต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าทาง Baby Doge Coin เนี่ยได้เข้ากระดานแลกเปลี่ยน Poloniex นะครับ ซึ่ง Poloniex เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสนใจ เหรียญมีมเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะอย่างเช่น Evergo Coin ก็เป็นเหรียญหนึ่งที่ทาง Poloniex เนี่ยค่อนข้างสนใจนะครับ ทั้งตัวโปรเจกต์เอ่ยนะครับ แต่ ทาง Poloniex เนี่ยดูเหมือนจะมีการสนใจกลไกของการ burn นะครับ ผ่านระบบการชำระเงิน นั่นเองนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย Baby Doge ก็ได้ เข้าสู่แพลตฟอร์มการชำระเงินด้วยนะครับ แล้วก็ Baby Doge เนี่ยก็วางตัวแบบเดียวกับชิบะแหละนะครับ เพราะว่า มันเป็นเหรียญที่มีจำนวนเยอะมากๆนะครับ มันก็หวังว่าในอนาคตนะคนจะใช้เป็น ในการชำระเงินนั่นเองนะครับ Baby Doge ก็เลยทำการ co กับหลาย หลาย partner ละกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FCF Pay นะครับ แล้วก็ Now Payment นะครับ พวก Gateway การชำระเงินต่างๆ Baby Doge ก็ มีการ ร่วมด้วยนะครับ เพื่อจะทำให้ เกิดนะครับ เหรียญนั้นมี utility มากขึ้นนั่นเอง เนื่องจากมีคนใช้นะครับ แล้วก็ใน ยุคถัดไปนะครับ ในปีหน้าหรืออีกปีหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ แพลตฟอร์ม DeFi น่าจะมีการใช้เยอะมากขึ้นเยอะเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ Baby Doge นะครับก็ มีการชำระเงินแลกเปลี่ยนนะครับ ในหลายกระดานเลย ไม่ว่าจะเป็น OKX CoinTiger แล้วก็ MEXC Exchange นะครับ ตัวนี้แล้วก็มีกระดานอื่นๆอีกในช่วงนี้ที่ทำให้ราคาของ Baby Doge มีการขยับนะครับ เนื่องจากว่าในวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ เราจะเห็นว่า Baby Doge เนี่ยมีการนำเสนอชื่อที่น่าสนใจนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ Binance นะครับ ที่จะพิจารณาต่อไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีแค่ขั้นตอนการพูดคุยนะครับ ฉะนั้น Binance เนี่ยไม่ใช่ Binance Global นะ จะเป็น Binance US นะครับ ถ้าเกิดใครได้เล่นบนกระดาน Binance US ก็จะมี Baby Doge ต่อไปในอนาคตแน่นอน แล้ว Binance Global เนี่ยก็น่าจะมาทีหลังนะครับ แม้ว่าจะ ในรายชื่อก็จะมีโอกาสนะครับ ที่จะเข้า Binance นะแต่ว่า รู้สึกว่าอันนี้เป็นแค่ชุมชนในการเลือกเท่านั้นเองนะครับ ส่วน Binance ตอนนี้ที่ยังพอเป็นไปได้อยู่คือ Binance US น่าจะมีการ list ใน Binance US ก่อนนั่นเอง Baby Doge ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 13,017 นะครับ ประมาณนั้นที่ 08 ตัว แนวการซื้อขายนะครับ ช่วงนี้ราคาของ Baby Doge ก็มีการลดลงบ้างที่ 2.35% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีอุปทานประมาณ 420,000 นะครับ ล้านล้านเหรียญนะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยน่าจะเหลือแค่ น่าจะเหลือเกือบหมื่นล้านละ รอนะครับ ในช่วง ต้นเดือนเนี่ยน่าจะมีการเผาเพิ่มนะครับ แล้วก็น่าจะใกล้เคียงกับ จำนวนอุปทานที่หมื่นล้านละ ตอนนี้นะครับ Baby Doge ก็มีคนหวังว่า 1 จะเข้ากระดาน Binance ได้ แต่คงเข้าได้ Binance US ก่อน แล้วก็ 2 คือ Elon Musk เนี่ยน่าจะออกมากาวเพิ่ม เพราะว่าแกเคยกาวเกี่ยวกับเหรียญ Baby Doge เนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นก็ต้องใจเย็นนะครับ แล้วก็ดูต่อไปว่าตกลงแล้วอ่ะ Baby Doge นะ Binance นะครับ เขาจะพิจารณาอย่างไงใช่ไหมนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มต่อไปยังในอนาคตหรือเปล่า ว่า Baby Doge เนี่ยมันจะ go to the moon นะครับ ถึงแม้ว่าตัวโปรเจกต์ที่ผมดูของ Baby Doge เนี่ย มันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ นะครับ มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเทียบกับทางชิโนบิชินจาหรือว่าทางเฟกอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องสู้หน่อยนะครับ อาจจะต้องใช้ความกาวเยอะ นะครับ แล้วก็ ราคาก็น่าจะไปต่อได้นะครับ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ Baby Doge ก็ต้องสู้กันต่อไป เนื่องจากว่ามันเป็นเหรียญมีมนะครับ เราก็หวังว่าการเผาอ่ะน่าจะต้องทำให้เยอะนะครับ แล้วก็ Baby Doge เนี่ยอาจจะต้องหา วาฬนะครับเข้ามาสะสมเพิ่ม ตอนนี้มีแต่วาฬ BSC เท่านั้น วาฬ Ethereum เนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า Baby Doge เนี่ยจะไปต่อได้ยังไงบ้าง ราคาจะไปถึงไหนนะครับ ปีเมื่อประมาณเดือนมกราก็ไปถึงประมาณ 60,000 แล้วก็ร่วงลงมาที่หมื่น นะตอนนี้ก็ต้องสู้กันต่อไปว่าจะกลับไปที่ 07 ตัวเพื่อจะเข้ากระดาน Binance US ได้หรือเปล่า อันนี้เราต้องไปหาคำตอบด้วยกัน เอาแหละสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเรามีกลุ่ม Baby Doge ด้วย และสำหรับวันนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Baby Doge จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ